พระน้ำฝนอ้างนี่คือหลักพระพุทธศาสนาคือความเมตตามีความเมตตาคือลงหน้าทองนี่คือมีความเมตตาไม่เห็นกองทัพธรรมจะไปดำเนินการอะไรเลยแล้วก็บอกว่าอ้างว่าเฮ้ยฉันมาปกป้องศาสนาฉันมาปกป้องนู่นปกป้องนี่ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะ ก็มาเถียงแต่อาจารย์เบียร์กูจะเล่นแต่ไอเบียร์เนี่ยเพราะไอเบียร์มันเป็นฆราวาส เพราะไอเบียร์มันเป็นเด็กกูก็จะตบมึงอย่างเดียวไอเบียร์กูไม่สนเพราะว่าใหญ่กว่ากูไม่ได้กูขี้ขลาดตาขาวไง แต่มึงเป็นเด็กกว่ากูกูตบมึงได้ไงกูเล่นมึงได้ไงแล้วมึงก็ไม่กล้าดำเนินการมึงก็ไม่กล้าแจ้งความอะไรกับกูด้วยกูก็ตบมึงอยู่นี่แหละก็รังแกเด็กไงมันก็เหมือนกับหมาป่าที่อยากจะกินลูกแกะกูก็จะหาเหตุผลน่ะไม่ว่าเหตุผลนั้นมันจะเป็นเหตุผลที่เสลอขนาดไหนกูก็จะเอามา นี่หลักการคือแบบนี้พระน้ำฝนทนโทษ เห็นว่าทำให้เกิดความเสียหาย และเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงห้ามไว้ในพระไตรปิฎกก็มีระบุเอาไว้ว่าเดรัจฉานวิชาทั้งหลายเนี่ยพระองค์ต่อต้าน แต่ก็ปล่อยให้พระน้ำฝนทำหน้าตาเฉยปล่อยให้วัดแต่ละวัดทำหน้าตาเฉย แล้วตัวเองบอกเอ้ยเชื่อมจิตเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ เชื่อมจิตไม่ใช่ไม่มี อ้าว แล้วเชื่อมจิตถ้าเชื่อมจิตไม่มีเนี่ยพระน้ำฝนเนี่ยไอ้ลงน้ำหน้าทองมันก็ไม่มีเหมือนกันทำไมไม่ดำเนินการอ่ะเพราะอะไรอ่ะ คือผมอ่ะ คือคุณจะมาเถียงกับผมอ่ะจริงๆผมก็อยากเจอกับคุณสักครั้งหนึ่งนะอยากดีเบตกับพวกคุณสักครั้งหนึ่งจริงว่ะเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย คือไอเหตุผลเนี่ยมันไม่ make sense อ่ะเหตุผลแบบข้างๆคูๆเหตุผลแบบ หาจุดไม่ได้แล้วก็ไปอ้างว่าเฮ้ยเราเป็นเถรวาทนะ เราเป็นแบบเถรวาทเราเป็นแบบนี้เราจะเถรวาทหรือเราจะมหายานหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่เอาหลักธรรมคำสั่งสอนมาแค่นั้นพอให้ประชาชนมีสติ คุณก็รู้ว่าสังคมวันนี้มันไปขนาดไหนละสังคมของพระสงฆ์เป็นข่าวรายวันจะปกป้องยังไง อาจจะปกป้องยังไงจะจัดการไอ้พวกนี้ยังไงเนี่ยไอ้พวกอลัชชีที่มาแอบแฝงอยู่ในศาสนาเนี่ยที่ทำให้ภาพลักษณ์ของศาสนาเสียหายคุณจะทำยังไงไหนไหนบอกมาสิคุณจะจัดการยังไงไหนบอกมาสิในเมื่อสำนักพุทธไม่สามารถจัดการได้อะ เอาทำไมคุณบอกว่าคุณต้องการมา รักษาพระพุทธศาสนาแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ ทำไมไม่ทำอ่ะ ก็ดำเนินการไปสิครับ สำนักพุทธก็ทำเอาเฮ้ยช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเพราะเราเป็นพุทธบริษัทสี่เฉกเช่นเดียวกันแล้วทำไมถึงไม่ทำอ่ะ หลักการมันอยู่แค่ตรงนี้เองครับคุณจะดิ้นไปเพื่ออะไร
อาจารย์เนี่ยไป บรรยายในเรือนจำเนี่ย บ่อยมากเนี่ยนะระเบียบวินัยดีมากทุกอย่างคือดีหมด อย่างเงี้ยตั้งใจฟังทุกอย่างโอเค perfect คนเหล่านี้มันเกิดจากการที่เขาเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแต่เขาหาวิธีในการแก้ไขปัญหากับตัวเองได้อย่างไม่ถูกต้องเขาขวนขวายแต่ว่าหาเงินหาทองไปอย่างเดียวแต่ไม่สนใจว่าเงินนั้นจะได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า เขาเลยขวนขวายในการหาสิ่งนั้นมาจนที่สุดนำมาซึ่งโทษภัยในการใช้ชีวิตของเขาเพราะเขาหาเงินได้มาแบบผิดผิดพลาดพลาดสุดท้ายเขาต้องได้รับผลจากการกระทำของเขาด้วยการไปติดอยู่ในคุกติดอยู่ในตาราง นั่นคือบทเรียนหลายคนที่อาจารย์ไปดูแต่ละคนเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดหมดสำนึกผิดจริงๆนะเพราะเวลาไปเจอโทษเจอภัยแบบนั้นแล้วเขารู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสสำหรับเขานอนรวมกันกินรวมกันทุกอย่างเป็นระเบียบวินัยอาบน้ำก็ต้องเป็นเวลากินก็ต้องเป็นเวลานอนก็ต้องเป็นเวลา ขึ้นหอนอนตั้งแต่4 โมงเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ไปจน6 โมงเช้า7 โมงเช้าน่ะไม่มีสิทธิ์ลงข้าวกินตั้งแต่ตอนบ่าย 2 บ่าย 3ตอนเย็นมื้อสุดท้ายแล้วก็จะไม่ได้ลงมากินข้าวอีกเลยก็หิวไปอย่างนั้นอ่ะทนไปนั่นคือความลำบากที่เขาต้องเผชิญจากผลของการกระทำที่เขานั้นกระทำด้วยตัวเขาเองก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยตัวเขาเอง เราจำไว้ว่าเรากระทำสิ่งใดไว้เราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามเราต้องเป็นบุคคลที่รับผล คำถามคือผลของการกระทำที่เรารับ ใครเป็นคนก่อเหตุใครเป็นคนสร้างเหตุตัวเราเองเป็นคนก่อเหตุตัวเราเองเป็นคนสร้างเหตุ3 อย่างการกระทำของเราจะมีอยู่แค่3 อย่างการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ3 อย่างนี้เป็นตัวรับผลของการกระทำของเรา เรากระทำแบบไหนเราย่อมได้รับผลแบบนั้น อะไรบ้างที่ทำให้เรารับผลง่ายๆอย่างพวกเราก็รู้กันอยู่5 อย่าง ถ้าเราฆ่าสัตว์ก็ต้องรับผลลักทรัพย์ก็ต้องรับผลประพฤติผิดในกามก็ต้องรับผล พูดโกหกก็ต้องรับผลดื่มสุราก็ต้องรับผลทุกอย่างมีผลของการกระทำของตัวเองเสมอเราเรียนหนังสือกันเนี่ยต้องรับผลไหม ก็ต้องรับผล รับผลของการกระทำของตัวเองคืออะไรตั้งใจเรียนก็มีโอกาสจบเกรดเฉลี่ยดีไม่ตั้งใจเรียนก็มีโอกาสไม่จบเกรดเฉลี่ยไม่ดีนั่นแหละเรียกว่าผลของการกระทำเรากระทำแบบไหนต้องได้รับผลของการกระทำเช่นนั้นเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลของการกระทำของตัวเองได้ดังนั้นถ้าเราตั้งใจเรียนตั้งใจเก็บสะสมประสบการณ์แล้ววันหนึ่งเราออกไปทำงานรับผิดชอบกิจการงานของตนเองแน่นอนมันย่อมส่งผลดีในการใช้ชีวิตของตัวเราเอง ผลประสิทธิภาพในการทำงานในการใช้ชีวิตของเราย่อมออกมามีประสิทธิภาพจากการสร้างเหตุปัจจัย เราสร้างเหตุแบบไหนผลย่อมออกมาแบบนั้นเสมอไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้เลย ดังนั้นหน้าที่เราในการเตรียมตัวคือเตรียมตัวตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา สมัยอาจารย์เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์เรียนที่ม.กรุงเทพ อาจารย์เรียนเนี่ยใช้เวลาเรียนประมาณ6 ปี ไม่ใช่จบแพทย์นะ2 ปีแรกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ซิ่วเรียนไม่ไหวก็เปลี่ยนคณะใหม่มหาลัยเดิมจากบริหารธุรกิจก็ไปอยู่คณะนิเทศศาสตร์สื่อสาร branding ก็ไปจบคณะนี้4 ปี ก็เรียนทั้งหมด6 ปีปริญญาตรีล่าช้าไปอีกเวลาล่าช้ามาส่งผลยังไงรู้ไหมเวลาไปสมัครงานเขาจะดูอายุกับพศที่จบพอเวลาเขาเห็นปุ๊บตั้งคำถามแรกว่าทำไมเพิ่งเรียนจบ จะตอบยังไงทีนี้เวลาสัมภาษณ์งาน ตอบไม่เป็นเลยเพราะอะไรเพราะผลของการกระทำของตัวเราเองทีนี้เวลาเราพูดอะไรไปอ่ะมันก็จะเป็นดูการแก้ตัวไปหมดวิธีการเดียวคือพูดตามความเป็นจริงว่าเราไปทำอะไรมาแต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็เริ่มต้นในการใช้ชีวิตต่อไปเห็นไหมเปาะแรกแล้วเมื่อไม่เรียนจบตามเกณฑ์เวลาไปหางานทำมันก็ยากขึ้นระดับหนึ่งแล้ว เกรดเฉลี่ยไม่ดีทำไมเรียนวิชาที่มาสมัครงานคืออาจารย์ไปสมัครงานเป็นการตลาดเราเรียนสื่อสาร branding มาเขาก็จะดูอะไรที่เกี่ยวกับการตลาดทำไมวิชานี้มันได้คะแนนน้อยจังเลยแล้วจะทำงานการตลาดได้เหรอ เกรดเฉลี่ยเนี่ยมันไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเราเก่งหรือไม่เก่งเพียงอย่างเดียวแต่เกรดเฉลี่ยเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึง ความรับผิดชอบ เวลาเขาดูเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกคุณเก่งแค่ไหนเพราะสุดท้ายคุณจะเก่งได้เกียรตินิยมเหรียญทองแต่เกียรตินิยมเหรียญทองมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะทำงานเก่งไม่ใช่แต่มันแสดงว่าคุณเนี่ยเก่งในเรื่องความรับผิดชอบแค่ไหนเพราะการทำงานมันสำคัญเรื่องความรับผิดชอบ มันแสดงให้เห็นว่าคุณจะเข้าเรียนการเกรดเฉลี่ยเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าเรียนเร็วหรือช้าคุณไปสายไหมนอนตื่นเร็วหรือเปล่าเวลาคุณไปสมัครงานอ่ะมันจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าคุณเกรดเฉลี่ยประมาณนี้แสดงว่าคุณมีความรับผิดชอบในการตื่นนอนไปเรียนหนังสือได้เนี่ยได้ยากได้น้อยไอ้พวกนี้ต้องใช้ไม้แงะออกจากเตียงจบมาสมัยจบปริญญาตรีเนี่ยอาจารย์จบมาด้วยเกรดเฉลี่ย 2.07 คือเส้นยาแดงผ่าแปดเลยอ่ะ จบมาด้วยปลายทางอ่ะคือ 07 อ่ะถ้าไม่มี 07 เนี่ยอาจารย์ติดอีกปีนึงนะต้องเรียนต่อแล้วขอโทษทีนะตอนเรียนจบมาเนี่ย ปี 4 ปีสุดท้ายเทอม 2เราก็ทำเรื่องจบอะไรต่างๆนานาก็สอบเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าคงจบแล้วแหละไปบวชตามประเพณีที่พ่อแม่เขาขอแล้วกันก็เลยตัดสินใจไปบวชทั้งที่เกรดยังไม่ออก ปรากฏไปบวชเสร็จปุ๊บเกรดเฉลี่ยออกติด F1 ตัว กูจะทำยังไงเลยทีนี้บวชเป็นพระผ้าเหลืองโกนหัวเรียบร้อยกูจะไปนั่งนี่แหละเขายังไงเลยทีเนี้ยก็เริ่มเกิดความกังวลแล้วก็ตัดสินใจไปคุยกับอาจารย์อาจารย์ปล่อยอาตมาไปเถอะ อย่าให้อาตมาเรียนในมหาลัยเลยอับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาอาจารย์ก็นั่งทำตาปิดปิดปิดโอเคค่ะ ขออุปถากละกันให้มาสอบพอไม่ต้องมาเรียน ส่งงานเอาก็จบในที่สุดก็จบมาได้ก็ไปเรียนอยู่ช่วงซัมเมอร์ก็จบพร้อมเพื่อนรับปริญญาพร้อมเพื่อนกว่าจะจบมาได้สร้างความลำบากลำบนให้กับตัวเองอย่างมากมายเห็นไหมปัญหาจากการที่เราไม่ตั้งใจเรียนแม้กระทั่งกำลังจะจบนะตัวสุดท้ายก็ไปติด F